คิดอยู่นานครับ ก็เลยได้อันนี้ขึ้นมา ผสมผสานจากหลายๆค่ายหลายๆคนครับ มารวมกันนะครับ หาวิธีในการที่จะลดฝุ่นครับ ลดฝุ่น PM 2.5 ให้กับรถ <laughs> ให้กับรถ <laughs>
มีการเลียนแบบ ติดลิขสิทธิ์เอาให้ตัวนึง
ฮะ คนหาเบิ้งด้วย นี่ครับ ปกติช่องระบายอากาศนะครับ ของรถ เมกาของเรานะครับผมมันจะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะ นี่ ก็จะมีอันนี้ครับผม มา อยู่ตรงนี้นะพี่น้องเนาะ นี่ครับ จะอยู่ตรงนี้ครับ จะอยู่ตรงนี้ เวลาที่เราวิ่งไปเนี่ย พวกบังฝุ่นพวกของแต่งอะไรทั้งสิ้นเนี่ย มันจะลากฝุ่นไปนะครับทำให้ฝุ่นนี่ หมุนเกี้ยวมา <laughs> อัดเขานี่ครับเฮ็ดจังไดเนี่ยอยากล้อก็ล้อ <laughs> อยากเท่ก็เท่ว่าอยากถอดอ่ะ ว่าอยากถอดว่าอยากนั่นน่ะพี่น้อง เลยเฮ็ดจังไดล่ะครับ คันสิไปซื้อกองแก้วเขาเจ้าต่อขึ้นไปมันก็โอ้เอาเรื่องอยู่ครับ ราคาก็ 4,000 นะ <laughs> 4,000 กว่าพี่น้อง ก็เลยดัดแปลงนี่พากัน <laughs> ถอด PVC <laughs>
จางหันคือมาอยู่
มาเบิ่งดูอ้อยวันนี้มาสาธิตเบิ่งมึงดูว่ามึงเฮ็ดจังได โอ้ยสร้างอันกับ สว่าเล่าสิมาได้เนาะ เราก็เดินทางมาไกล
บ้านในโบสถ์
นี่ อย่างนี้ครับ อันนี้ทำฝาออกมานะครับผมเป็นฝา เอา
จ้างอยู่ด้านครับ
เป็นสิ ฮะ
ที่ใจได้นั่น
ตรงทางนี้
กลับไปเดี๋ยว
นี่ <laughs> ยันแต่มันหายใจว่ายิ้มว่ะตอนนี้ คือมันหูดังหน่อยโพด
อาจจะยิ้มมีหอดสองดังเนาะ มันอยู่ชอบ
<laughs> อันนี้มีสองหูไหมเต้ บ่ยิ้มนี่ไปใส่นี่นี่ นี่พี่น้องนี่เห็นบ่เท่บ่ อันนี้ก็จะต่อท่อขึ้นมาครับ ขึ้นมา ให้โค้งไปตามหลังคานะครับ โค้งไปพุ่นเลย เบิ่งมันสิแจ๋ววะพี่น้อง
โอ้ยังบ่อย
สิลดฝุ่น PM 2.5 ได้หลายบ่
ได้หลายอยู่ดอก
<laughs> ลดได้หลายบ่ แต่ว่าถ้าบ่ใส่นี่ครับ มันจะ ดูดฝุ่นวันละประมาณ 1 กิโลได้ครับผม <laughs> พูดนี่ได้ไปเลยมือละ1 กิโลครับเคาะออกเนี่ย <laughs> ได้เป่าทุกมือ เป่าแล้วก็บ่เบิดเป็น ถ้ารู้สึกว่ามันหายใจยังไม่โล่งนะครับ ก็จะเปลี่ยนท่ออันนี้ใหม่ ทำรู ให้มันกว้างกว่านี้อีกครับ เอาสักประมาณ2 นิ้วครึ่งมาใส่นะครับ2 ท่อ นี่ท่อ2 นิ้วครับ2 นิ้ว2 ท่อครับ ก็คิดว่ามันน่าจะได้นะพี่น้องน่าจะอิ่มอยู่5 สูบถึกสูบละ กินไป <laughs> 2 สูบเพิง <laughs> พอละ2 สูบเพิง
จะดูดไหล
<laughs> อย่ามันกินหลายอันวะอากาศ ให้มันกินน้ำมันหลายๆเอา บ่ให้มันกินน้ำมันหลายๆเอาอย่ามันกินอากาศหลาย อากาศมันได้ซื้อมันวะ <laughs> น้ำมัน <laughs> อากาศมันได้ซื้อ ก็เลยให้มันกินน้ำมันแทน นี่เป็นแนวคิดของออยเลอร์ <laughs> ออยเลอร์ เบอร์ บ้องบ้อง เอามาแม่มาใส่แม่ป่ะเนี่ยขันน็อตเข้าไป ทำได้เวลาสิใส่แล้วดิป่ะเนี่ย
อยู่แนวตัดมัน
เนี่ยยกขึ้นใส่ก่อนเนี่ยมาขันก่อนเนี่ย
เดี๋ยวจะเฝ้า อันไว้หลายก็ได้เฮามาเบิ่ง
เบอร์ ไม่เหมือนใคร รถฉันไม่เหมือนใครอยู่แล้ว <laughs> รถพี่ไม่เหมือนใครอยู่แล้ว
ไอ้ตลับเมตรได้ไสมีบ่
โอ้ คนเสียดน้ำไหลอยู่ดิเนี่ยขามันดีเนี่ย
ผมมีแต่ละมีดกะ
โอ้ยเอา
เดียวแหละ
ตลับเม็ดเนี่ย สู้ไหม อี
เอามีบ่
เขาไม่ใส่
มันซุปเขาเด้อพี่อันซุปเขาเนี่ยเด้อ ทอน่ะ
ของใน เออ
พอดีไหม
หืม
จับนี่แหละ แต่ว่ากา มาดีแล้ว
จะงอตรงนี้แล้วก็งอไปตรงนั้นก็งอตรงนี้อีกครับ โอ้มันต้องใส่45อีก
ถอนคนละทอเลยนี่
พี่ทางพี่
ฮะ
ทางนั้นมันเป็นตัวสูบทางตัดทางพี่อะไรอยู่
ทางพุ้นทางนั้นบานตอน
ทางนั้นเขาเห็นเป็นตัวสูบมามันยังไง
มึงต้องไปซื้อ45มาอีก2 ตัวคนนี้เนี่ย
เจ๊งบซ้ำนี่เด้
ฮะ
เจ๊งบซ้ำนี่
เอาก็ไปซื้ออีก
ที่หามือสองตัวเลยออกว่า อีก สองตัว
เฮ้ยแนววัดกูไปใช้ว่าหันไหม แนววัด อัดเอามาเทียบ
ซื้อของงอมาอยู่บน
นี่
เด็กว่าหักลบไปทีเลย ลบไปตั้งไว้ตรงกลาง
ตัดงามๆเลยเว้ยเห็นพอดีเด้อ อย่าฝ่าวท่ากาว ตัดก่อน
บอกกันให้มันไหลไปช่วงไหลมันข้าเขา อัดกันกันเลย
ปลามปะปาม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 เฮ้ย มาตาน
โซ่เลยกูว่าโซ่สีนี่แหล้วบ่ต้องทาสีดำนะ
โอ้ย
<laughs>
เลียตูนผู้ขับเนี่ย เดี๋ยว มันอีมันเฮ็ดอีหยังวะ แม่เมื่อเจ้าถามบอกว่ามันหันใจบ่ออกวะ
ซื้อมาไปหาซื้อที่อันนึง
เท่เด้นี่เท่เด้นี่สีนี่
เอามา
ไม่
สมมติว่า พุ่นมันสิไปหลังคาอีกตัวหนึ่ง
ซื้อทองมาอีกบ่
ทอบ่ได้ซื้ออีกเพราะแล้วทอน่ะซื้ออัน45มาอีกไป สองตัว
โอ้ยอีกตัวนึง
ฮะ
สองก็สองคนเนาะ
ของงอมาอีกสองตัวดิ
ของว่าเสียนไปพุ่นบ่
แม่น
มันไปกลางบ่
ไปสื่อกลางเลยว่าไป
เดี๋ยวกวางแก้วมาใส่สองอันนี่
ฮะ
กวางแก้วมาใส่สองอัน
เดี๋ยวจังค่อยคิดไปตัวนั้น
โอ้
จังค่อยหาวิธีใส่ มันอ่อนนี่ใส่กองแก้ว
เข้าไปยึดตัว
ทีนี้ก็หา เหล็กมากอดยึด ให้แข็งแรง ซิลิโคนอัด ให้มิด
บ่สีเนาะยังดูคัก
โอ้ยบ่ต้องสีดดอกนี่เราสีนี่แหละแม่นสีดแล้วมันกัน หลอกคือเก่า
ที่เนี่ย
บ่ได้โดนดอกนี่แหละสีนี่แหละมัน เท่
นี่นะ
เอาของข้อสอง
ต้องมีเส้นกองเกี่ยวสองอัน ใส่กองเกี่ยวหน่อยก็ได้สองอันไม่ต้อง
ว้ายแจ๋วเลยป่ะเนี่ย
เกี่ยวนี่หน่อย
นี่
ทอยอินเตอร์ทอยอินเตอร์กันแตกกันรุ่นนี้แล้วใจไปเกี่ยมงานขึ้นหน่อย
เฮ้ยเฮ็ดมือเดียวแล้วเนาะ
ก็รุ่นละ สอดเนาะ
ถ้าเราไป ซื้อ อันที่เป็นสแตนเลสครับ มันก็ราคามันก็ 4,000 เนาะพี่น้อง 4,000 กว่าบาท
อันนี้ก็เพื่อสุขภาพได้กันนะ
4,000 แต่ว่านี่เราก็ลด PM 2.5 ก็ได้หลายเติบหนึ่งครับ
บ่ทันได้ซื้อแมสมาใส่แล้วบัด
บ่ต้องใส่แมสให้มันยาก <laughs> ว่างั้นบอกว่าใส่แมสให้มัน <laughs> หายใจบ่อิ่ม <laughs>
ขี้ฝุ่นตันว่าซั่น
เอาแมสมาใส่ซื่อนี่
ตันฮอดในดังเนาะ
นี่แมสมัน นี่แมสมัน
ขายอยู่ในเรือนนี่
ใส่แมสติดไว้ซื่อนี่ แล้วผ้ามาบังไว้ เพื่อว่าให้มันลดฝุ่นไป
ด้วยหน่อย ดูลงไป
หายใจบ่อิ่มบัดเนี่ย โอ้ยเท่ปานหยังวะ <laughs>
ทำสะท้อนดิ หรือว่าต้องมาติดกันตอนห่างกัน
แต่งทรงได้ไหม
ห่างเอากัน
เออ
มันก็ถือว่าเสียบเลยเนี่ย เสียบก็กินกับเขาวบ่ได้ดิ
บ่มีผงชูรสใส่นะถูกไว้วะ
ใส่มัน
ดูดสด ลด PM 2.5
ตันโพดบ่บัด
มันคือยังไปทางคุณแท้หำมาพี่อีกมันมาตรงไหม
ฮะ
มาพี่ไหม
บ่ลงล็อกดิ
ฮะ
ตัดท่อสั่นโพด
ฮะ
ถอดอันนี้ออกแม่ไปเจาะมันเฮ็ดหยัง
เอ้เอาก็ถอดออกแล้วนะ
เมืองเด้เก่ามันอยู่นั่นแหละ
ถอดแล้วนี่ดิ
โอ้แม่นถอดนี่แหม
ฝาไม้เด้นั่น
ถอดอันนี้ถอดออกหมดเลยแล้วก็ไปเติมต่อขึ้นมา
บ่
เอาใส่เลยเนาะ
เอา
แม่นอันนี้อุ้ยมันเฮ็ดจังซี่มันผู้ให้เลยเนาะ
ถ้าเจอกันหลายคนหลายความมา
ผมเลิกกันเลย ถอดออกเฮ็ด
เอาชีก่อนเอาชีก่อน
เท่ดีมันบ่เท่นี่
เอาชีก่อน
งานมันทันได้หลายครับหางานหลายก่อน
นี่ละ เฮาเอาไอ้ของเก่ามันไว้เนาะเฮาบ่
ได้กองแก้ว
นั่นเนี่ย
เดี๋ยวมันจะเสีย
ของแก้วใส่ทีหลังให้มันดูดสดเทิงๆก่อนน่ะ
22ไปใส่วะ
โอ้กองแก้วมันบอกกันว่าแก้วเราจะ
เบอร์ 11
ให้มันดูดสดเทิงก่อน
เรื่องฟังเขา
ไปที่หลัง
ถ้าดูดสดเทิงๆนี่มันก็
ดูดเซิร์ฟแล้วบัดนี้
นั่นพอแห้งแล้ว
แล้วมาดูดเซิร์ฟแล้ว
สดแล้วสดแล้ว
อ๋อ
เออขึ้นมาก็ดูดเซิร์ฟแล้วบัดนี้
บอกพูดว่ารับตังค์นะรับน้ำเนี้ย
วันนี้ นี่ก็ นี่น็อตไหม
เออรัดเลย ตรงนั้นรัดเลย
นี่พอดีฟังนี้บ่พอดี
เดี๋ยวเอาซิลิโคนมา
มึงต้องหาหนากว่านี้อีกหน่อย
บ่อันฟังนี้ใส่หนึ่งในอยู่ฟังนี้ใส่สองจังสิได้
เอาซิลิโคนมาอัดนี่ก่อน
ไก่มันซ้ำกันนะอันนี้มันก็โยกออกได้อยู่เนี่ย
มันบ่ซ้ำกันนี่มันค่าทางในนี่เด้
เอออันนี้มันโยกออกได้มึงก็โยกอันนี้ออกใส่ตัว โยนนี่ออกมาจักหน่อย เออให้มันซ้ำกันกับตัวนั้น
กูบ่กี้กูแซงอย่างเดียว
เอาหนาก็นี่ยังวะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวสิตัดมาให้ ตัดสองแผ่น
นี่ทบใส่กันบ่
แม่น
โอ้เสียเลยไม่เห็นคืออะไรซ่อม แล้วว่าคนมีความผิด